ก็อยากจะบอกอย่างนี้มีอยู่สองสามประเด็นซึ่งจะคุยกันสั้นๆแล้วเดี๋ยวเราไปห้องแอร์เย็นฉ่ำจะบอกพวกเราว่าอย่างนี้ คือ เราไม่รู้ตัว ว่าสิ่งที่เราเก็บไว้ เราเก็บไว้มานานแล้ว หนึ่งเราพยายามจะเป็นคนดี สองพอเราจะเป็นคนดีจริงๆเราก็รับไม่ได้ที่เราจะ เอาแบบตัวจริงๆเลย มีมีตัวจริงเกินครึ่งที่เหลือตัวปลอมแอบมา ช่วยลุมมาทุบหน่อยมันตัวปลอมเร็ว
ไป เอา เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาเอาอีก